You make me feel so.
สวัสดีครับ BB Mac นะครับ คลิปนี้แล้วก็มาตรวจเช็คเครื่องนะครับ ขอบคุณนะครับคุณนี้ลูกค้าจากสาขารังสิตนะครับ คุณชฎาพรนะครับ ขอบคุณมากเลย ตัวนี้รู้สึกว่าจะไปมาหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะศูนย์บริการหรือร้านทั่วไป ตัวนี้อาการที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ก็อาการเปิดติดยาก บางทีก็เปิดไม่ค่อยติด หรือไม่ก็รีสตาร์ท แต่หลังจากที่เราทำการตรวจเช็คเนี่ยเป็นปัญหาที่วงจรเมนบอร์ดอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาแนะนำสำหรับร้านเรานะครับ เป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าหาร้านซ่อมนะครับ หาที่จำหน่าย part iPhone ซ่อม iMac ซ่อม MacBook นะครับ เราขึ้นหมดเลย ถ้ายังไงก็สามารถติดต่อมาทางเว็บไซต์ หรือทาง Facebook หรือทาง Line แอดได้นะครับ ก็จะมีแอดมินคอยติดต่อ ตัวนี้ซ่อมแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับคำถามหลักๆ เลยที่ลูกค้าอยากรู้ก็คือซ่อมแล้วจบไหม ใช้งานได้ปกติไหม ขอเรียนแจ้งไว้อย่างนี้นะครับ ทางเราเนี่ยยินดี รับประกันความพอใจ เครื่องมีปัญหา อาการจุกจิก อาการลวนไปมา อันเนี้ยเรายินดีคืนเงินให้ 100% แต่สำหรับ Mac เนี่ยในกรณีที่เราซ่อมและส่วนใหญ่ก็จะจบนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของระบบไฟนะครับ ตัวนี้ร้านเราอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ร้านเราอยู่ที่ไหนบ้างก็เราจะอยู่ที่สาขารามคำแหง แล้วก็สาขารังสิตก็จะมีช่างผู้ชำนาญการเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามราคาเสนอราคาก่อนซ่อม ตัวนี้หลังจากทำการซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวขอจอหน่อย ตัวนี้เราแก้ปัญหาในส่วนของชุดระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่อง on ได้สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเบื้องต้นก่อนหน้านี้นะครับสำหรับเครื่องนี้หลังจากที่เรา test power แล้ว power supply ก็ไม่สามารถ on ได้นะครับ เช็คจากสถานะไฟ 1 ดวงเนี่ยเท่ากับว่าสถานะไฟเมนบอร์ดตัวนี้ปกติ แต่เครื่อง on ไม่ได้ เพราะว่าชุดคำสั่งมีปัญหากดยังไงก็ on ไม่ได้จดชุด power นะครับ แต่ตอนนี้ หลังจากซ่อมแล้วนะครับ มาดูมันจะติดดวงที่2นะครับ ดวงที่ 3 ดวงที่4เนี่ยคือรอจอ อันนี้เท่ากับว่าเครื่องติดแล้วนะครับ งานซ่อมตัวนี้เรารับประกันให้ 90 วัน นะเดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เราใส่จอแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ติดไว้ก่อนนะครับ กันจอร่วง ถ้ามีเสียงนี้ก็ถือว่าเป็นเสียงที่น่าฟังนะครับเท่ากับว่าเครื่องเรา on ได้แล้ว ก็บูตจากบูตนอก external นะครับ Mac ดีอย่างเราสามารถที่จะเอาฮาร์ดดิสก์ตัวอื่นนะครับมาบูตได้ ลูกค้านะครับในกรณีที่อยู่ใกล้ไม่ว่าจะเป็นสาขารามคำแหงหรือสาขารังสิตลูกค้าสามารถ search บน Google Map นะครับขอแผนที่ในนั้นได้เลย ถ้าสาขารามคำแหงนะครับ ลูกค้าสามารถ search คำนี้ได้เลยนะครับตามนี้ รังสิตตามนี้ได้เลย นะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆเราจะลงไว้ใต้คลิป ตัวนี้ก็ถือว่าเครื่องติดเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณชฎาพรนะครับจากรังสิตตัวนี้ก็ได้กลับมาใช้เครื่องเรียบร้อยนะครับโดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่ นะครับคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ เรา BBmacservice นะครับก็ขอฝากวิดีโอนี้คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเผื่อเป็นทางเลือกในกรณีที่ลูกค้าอยากจะซ่อมนะครับยังไม่อยากซื้อใหม่เพราะเครื่องพวกนี้ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับหลัก 5 6 7 หมื่นถึง 100,000 บาทหมดเลยเดี๋ยวนี้นะครับ ซ่อมก็อาจจะหลักพันนะครับ 4,500 ถึง 10,000 บาทหรือ 20,000 บาทแล้วแต่ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรนะครับโอเค ขอบคุณนะครับเราจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ติดเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องลูกค้านะครับสวัสดีครับ